พบกับผมอีกเพลงหนึ่งครับเพลงกลับบ้านเหอะน้องของบิลลี่โอแกนครับจากอัลบั้มบิลลี่บรรลือโลกครับผม ดีจะน้องพี่มาร้องเพลงให้ฟังครั้งนี้เนื่องจากว่ามีความห่วงหาเรือขนานับ หน้าตาอย่างน้องผิวมันฟองมาบอบบางนะจะกลับบ้านสักทีมันเที่ยวอย่างนี้ได้ที่ไหนกัน หากใครมาจอแจ้จาว่าไงใช้ลวดลายจิงจอกหากน้องต้องโดนมันหลอกไม่เหลือเชื่อพี่ได้เลยกับบ้านน่ะน้อง ลองจะฟังมั่งไหมบอกจากหัวใจจะฟังเอาไว้จะได้รู้ทัน แต่งตัวก็เฮลแถมยังยืนโยกเอวยักย้ายโบกมือทักทายชายเป็นรอยยิ้มมาคอยปิ๊ง ที่คงไม่รู้เขาเหล่านั้นล้วนแต่เป็นเสือสิงหากเจอเขาจริงอย่างเธอจะวิ่งไปที่ไหนทัน หากใครมาจอแจ้จาว่าไงใช้ลวดลายจิ้งจอกหากน้องต้องโดนมันหลอกไม่เหลือเชื่อพี่ได้เลยกับบ้านเนอะน้อง ลองจะฟังมั่งไหมบอกจากหัวใจจะฟังเอาไว้จะได้รู้ทัน ออกมาทั้งคืนแม่ต้องเป็นห่วงแย่เลยกระติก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  เอากลับดึกสักเคยไม่รู้ไปนอนบ้านใครกระตักดึงดึงกระตักดึง จำยังไงล่ะน้องไม่มีที่ไปพี่ยินดีจะพาไปส่งกระถึงแล้วแต่ยังไม่ลงพี่คงต้องเลี้ยงเลยน้องไม่มีที่ไปพี่ยินดีจะพาไปส่งถึงแล้วยังไม่ลงพี่คงต้องเลี้ยงเลย ตัวก็เฮลแถมยังยืนยกเอวยักย้ายโบกมือทักทายชายเป็นรอยที่มาคอยปิง นี่คงไม่รู้ว่าเขาเหล่านั้นล้วนแต่เป็นเสือสิงหากเจอเขาจริงอย่างเธอจะวิ่งไปที่ไหนทัน หากใครมาเจาะแจ๊ะจ้าว่าไงใช้ลวดลายจิ้งจอกหากน้องต้องโดนมันหลอกไม่เหลือเชื่อพี่ได้เลยกับบ้านน่ะน้อง พอลองเธอจะฟังมั่งไหมออกจากใจจะฟังเอาไว้จะได้รู้ทัน ออกมาทั้งคืนแม่ต้องเป็นห่วงแย่เลยกระติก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  กับดึกสักเคยไม่รู้ไปนอนบ้านใคร กลับยังไงล่ะน้องไม่มีที่ไปพี่ยินดีจะพาไปส่งถึงแล้วถ้ายังไม่ลงพี่คงต้องเลี้ยงเลยน้องไม่มีที่ไปพี่ยินดีจะพาไปส่งถึงแล้วน้องไม่ลงพี่คงต้องเลี้ยงเลย จะกลับยังไงล่ะน้องไม่มีที่ไปพี่ยินดีจะพาไปส่งถึงแล้วน้องไม่ลงพี่คงต้องเลี้ยงเลยน้องไม่มีที่ไปพี่ยินดีจะพาไปส่งถึงแล้วน้องไม่ลงพี่คงต้องเลี้ยงเลยแต่น้องไม่มีที่ไปพี่ยินดีจะพาไปส่งถึงแล้วน้องไม่ลงพี่คงต้องเลี้ยงเลยน้องไม่มีที่ไปพี่ยินดีจะพาไปส่งถึงแล้วน้องไม่ลงพี่คงต้องเลี้ยงเลย ไม่มีที่ไปพี่ยินดีจะพาไปส่งถึงแล้วน้องไม่ลงพี่คงต้องเลี้ยงเลยน้องไม่มีที่ไปพี่ยินดีจะพาไปส่งถึงแล้วน้องไม่ลงพี่คงต้องเลี้ยงเลย